อุ๊ยเสียงดูน่าสนใจนะครู
<laughs> อ่ะอันนี้ประมาณกี่ข้อเลยเดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวค่อยบอกอ่ะ11ใกล้แล้วใกล้แล้ว พลังงานพันธะจ้าเรื่องสุดท้ายที่เราเรียนแล้วก็สอบไปเมื่อกี้
โอ้โห
ไม่ได้บอก
คะคะแนนครูจะบอกใช่ไหมครับ
เดี๋ยวประกาศคะแนนด้วย เดี๋ยวจะบอกคะแนนด้วยค่ะ พลังงานพันธะนะเน้นคำนวณ
ออกไหมครับ
ออกข้ออัตนัยด้วยปรนัยด้วย
ข้อ โอ้
เช่นค่ะ ฝึกทำเนาะ C 2 H 6อันนี้จะเป็นในข้อสอบที่ออกไปล่าสุด จำโจทย์ข้อนี้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
นี่ที่เราออกเมื่อกี้แหละฉะนั้นใครที่สอบตกต้องเอาไปซ่อมนะจ๊ะฉะนั้นเนี่ยครูเฉลยให้แล้วหนึ่งข้อ
ตกกี่คนครับ
เดี๋ยวจะบอก แต่มีผ่านเยอะอยู่นะ
ครูบอกเลยได้ไหมอ่ะคนที่ตกจะได้ลองกดจดนะครับ
เดี๋ยวเอาเฉลยก่อนเราจะได้เอาไปทำสอบซ่อม ขั้นที่หนึ่งลูกอันดับที่หนึ่ง มีสมการมาให้เรียบร้อย เขียนสูตรโครงสร้างแบบเส้นของลิวอิสค่ะมาเริ่ม ข้างหน้าเป็นเลข2เขียน2รอไว้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยวงเล็บใหญ่ๆไว้ก็ได้ C 2ก็แสดงว่ามี C 2ตัว S มี6ใช่ไหมล้อมไว้1 2 3 4 5 6ส่วนมากพวกเราเขียนสูตรตัวนี้ถูกกันเยอะ แต่ไปพลาดตรงคำนวณ กดเครื่องเลขผิดหรือเปล่าไม่รู้ หลังจากนั้นใส่เส้น C มันอยู่หมู่4มันต้องมี4แขนใช่ไหมลูก1 2 3 4เห็นไหม ต่อไปฝั่งด้านนี้ก็1 2 3เขียนไม่ตรงกันนะ4ตรงนี้นะตอนนั้นเป็น4นะคะ นะใครทำแบบนี้จำได้ไหมข้อสอบตัวเอง
แสดงว่าผมผิดแล้วครับ
แล้วก็ใส่วงเล็บปิดไปก่อน จากนั้นก็บวกด้วย7ใส่7ไป แล้วตามด้วย O 2 O ก็มี2ตัวลูกมี2ตัว O เป็นพันธะอะไร มี2แขนใช่ไหม O หมู่6ก็2แขนใส่ไป2แขน แล้วก็ใส่เลข2นะเพราะว่ามีใน สอบซ่อมของครู ต่อไปค่ะ C C คือเลขข้างหน้าใส่วงเล็บไว้ CO 2 C เป็นอะตอมกลาง O อยู่ข้างๆค่ะ C หมู่4ก็ต้องมี4แขนเห็นไหมก็1 2 3 4จบ แล้วก็บวกด้วย เลข6คือน้ำน้ำก็ใครเป็นอะตอมกลาง O S รอบข้างนะคะ O กี่แขน2แขนก็ใส่ไปเนี่ย1แขน2แขน เรียบร้อย แล้วเราก็เอาค่าพลังงานพันธะที่ครูให้ในตารางให้เอามาใส่ โอเคเนาะ วิธีการใส่อย่าลืม ง่ายๆเลยสังเกตดูเลข2อย่าไปทำอะไรมันเอามาไว้ก่อน หลังจากนั้นไปดูว่าในเนี้ยมันเกาะกันด้วยพันธะอะไรบ้าง คือตอนนี้เรากำลังจะสลัดไฮโดรเจนออก ซึ่งไฮโดรเจนมันเกาะอยู่1เกาะอยู่2เกาะอยู่3เกาะอยู่4เกาะอยู่5เกาะอยู่6ถูกไหมลูก มันก็คือไฮโดรเจนมาเกาะกับ C เราจะต้องตัดแขนตัวนี้ออกทั้งหมด6ครั้ง แสดงว่าเราต้องเอา2ไปคูณด้วย6ค่ะ แล้วพลังงานที่ใช้มันก็คือ HC ถูกไหม เนี่ยเราจะไปตัดแขนตัวนี้ออกจาก C เนี่ยมันต้องใช้พลังงาน HC ตัวเนี้ย6ครั้ง ถูกไหมลูก หลังจากนั้นเราใส่เครื่องหมายบวกทีนี้เมื่อกี้ครูตัดตรงนี้แล้วครูตัดหมดแล้วนะนี่
บวกด้วย C จับกับ
เห็น
C หรือเปล่าครับ
มันจะเหลือ C จับกับ C บางคนไม่ตัดเลย ไม่ได้นะเพราะครูต้องการสลายพันธะออกหมดฉะนั้นเราต้องไปบวกอะไรลูก บวกกับ C กับ C ถูกไหม บวกกับ C กับ C ลูกแต่ไอ้ข้างหน้า C มันเป็นเลขอะไรเนี่ยหน้าวงเล็บ
เลขสองอ่ะ
2ฉะนั้นต้องใส่อะไรด้วยจ๊ะ2
เอ้าผมลืม
นั่นไง พลาดตรงนี้แหละ เห็นไหม แล้วก็บวกด้วย7 OO เหมือนเดิมมาลอกไว้ก่อน แล้วก็ตามด้วย C C ทีนี้ C ทีนี้ อันนี้เราต้องตัดแขน O ออกจาก C ถูกไหมเราตัดกี่ครั้ง เราตัด2ครั้งเห็นไหมลูก ซึ่งพอตัด2ครั้งปุ๊บเป็นอิสระ3ตัวเลยเห็นไหมตัดปุ๊บก็แสดงว่าเอา 4 คูณด้วยอะไรต่อ คูณด้วย2แล้วไปตัด C O ถูกไหม บางคนน่ะทำตัวนี้มาถูกแต่มาลืมตรงนี้แหละ บางคนก็ลืมใส่ข้างหน้าตรงนี้มันก็เลยผิดเลย
มีคะแนนพยายามไหมครับ
มีครูให้เขียนสูตรโครงสร้างมาครูให้ลูกให้เขียนสูตรถูก ต่อไปข้างหลังค่ะ6 6เราจะตัดแขนตัวนี้ค่ะ O กับ S เราตัด2ครั้งแล้วก็6คูณได้เลย คูณด้วย2นะคูณด้วย2นะก็คือตัด H กับ O เอา H ออกจาก O ให้ได้แต่เราตัด2ครั้งเนี่ยเราทำการสลายมัน2ครั้ง หลังจากนั้นเราก็ไปใส่ค่ะแทนค่ะ6คูณ2เป็น12เท่ากับ12คูณด้วย C กับ H หรือ HC HC ครูมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่เนาะนี่จำไม่ได้แหละ เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ ไปหาเองในตารางครูไม่ได้เอามา ไปใส่ตัวเลขเองนะ
กำหนดขึ้นตอนนี้เลยได้ไหมครับ
ไม่ได้อ่ะเปิดดูสิหนูมีตารางชีตเก่าไหม
414ครับ
อ่ะ414อ่ะ12คูณด้วย414อ่ะได้แล้วเพื่อนได้มาแล้วบวกกับ CC เท่าไหร่
346ครับ
อ่ะคูณด้วย346โอเคขอบคุณครับมา OO
498ค่ะ
498เรียบร้อยมาฝั่งนี้4 2เป็น8 8คูณกับ OC ดูในตารางขาวที่เราเอาให้
804ค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
804ค่ะ
804 บวกกับ6 2เป็น12กับ HO OH หรือ HO ได้หมดเท่าไหร่
463ครับ
โอเคเก่งมาก4 6 3หลังจากนั้นจับคูณเลยค่ะ ลูกศรเป็นตัวขั้นข้างหน้าได้เท่าไหร่ เครื่องคิดเลขให้ไหวปุ๊บปุ๊บ เอาลืมกินน้ำ มีหน้าทำไมคอแห้ง เพราะเรากินน้ำ ไอ้กินข้าวไม่ได้กินน้ำ เท่าไหร่ลูก
9,146ครับ
โอเคครูเชื่อเธอ 9,146 เพื่อนค้านไหม
ไม่ค้านครับ
ไม่ <laughs> เดี๋ยว ไปดูนะ ไม่ใช่เดี๋ยวพอไปดูคลิปเอ้าครูเฉลยผิดไม่ได้นะครูไม่มีเครื่องคิดเลขไม่เขียนคลิป
ข้างขวา 11,988 ครับ
เพื่อนได้ 11,988 ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตามนี้นะ
ใช่
ไปจิ้มดูนะไปจิ้มดูมาเขียนโน้ตไว้ก่อน กรุณาจิ้มใหม่นะคะ ไปกด เครื่อง คิดเลขอีกรอบ
เผื่อผมผิดเนี่ยครู
เผื่อเพื่อนคิดผิด
ถูกแล้วถูกแล้ว
อ้าวแล้วหลังจากนั้นค่ะง่ายมาก เราดูยังไงนะ
ซ้ายดูดขวาคายครับ
ซ้าย ดูดอยู่ซ้ายคายอยู่ขวาถูกไหมลูกดูดอยู่ซ้ายคายอยู่ขวา ถ้าขวามากกว่าซ้ายมันก็เป็นคาย ฟังดีนะขวามากกว่าซ้ายเป็นคายฉะนั้นอันเนี้ยใครมากกว่ากัน
ขวามากกว่าครับ
ขวามากกว่าแสดงว่าเป็นคายหรือเป็นดูด
คายครับ
เป็นคายกรุณาสรุปไหมครูด้วยตอบ ปฏิกิริยานี้ คายพลังงาน เท่ากับคายเท่าไหร่ คายเท่าไหร่ หนูก็เอา9146ลบกับอะไรลูก อ้าวมีคนถามอาจารย์ครับผมไปดูในคลิป เขาบอกว่าเดลต้า S เท่ากับ E 1ลบ E 2ไม่ใช่เหรอครับ อ้าวฟังกูนะมีคนถาม
ก็ถ้าขวามากกว่าก็จะเป็นลบถ้า
สูตรของเราคือ
ซ้ายมากกว่าเป็นบวก
E 1บวกด้วย E 2ฟังดีนะลูกแต่ครูเคยบอกพวกเราว่า E 1คือดูด E 2คือคาย E 1อยู่ซ้าย E 2อยู่ขวา ดูดอยู่ซ้ายคายอยู่ขวาถูกไหมลูกฉะนั้นไอ้ตัวคายยังไงมันก็เป็นเครื่องหมายอะไร ลบ
ลบ
ไอ้ตัวนี้มันก็เลยเพี้ยนไงมันก็เลยเพี้ยนกลายไปเป็นเดลต้า S เท่ากับ E 1ลบด้วยเลยลูก E 2โอเคไหม งงนะ หรือจะใช้สูตรนี้ลองถ้าเราไม่พิจารณาแบบที่ดูซ้ายดูขวา เอาเดลต้า H ตัวนี้มาก็ได้ค่ะเราจะหาเดลต้า H ว่ามันคายเท่าไหร่แล้วก็ใช้สูตรนี้เลย E 1บวกด้วย E 2ค่ะ เสร็จแล้วลองใส่ค่าค่ะ E 1ของเราคือเท่าไหร่9146ถูกไหม
9,146
แล้วบวกด้วย E 2แต่ E 2เราตกลงกันว่าอันเนี้ย มันคือคายถูกไหม ฉะนั้นข้างขวาเนี่ยไฟดีนะดูดอยู่ซ้ายคายอยู่ขวา ดูดอยู่ซ้ายคายอยู่ขวาถ้าใช้สูตรนี้นะให้ท่องดูดอยู่ซ้ายคายอยู่ขวาแต่ถ้าหนูไม่ใช้สูตรนี้หนูก็พิจารณาว่าอันไหนมันมากกว่ากัน ไม่งงนะสมมติเราใช้สูตรนี้ดูดอยู่ซ้ายคายอยู่ขวา ก็เอาไปบวกกับคายคายมันต้องเป็นอะไรลูกลบ11988โอเคป่ะ อันนี้มันก็เลยกลายเป็นอะไรจ๊ะ ก็กลายเป็นลบ มันก็เลยบางตำราเขาก็เลยเขียนว่าอ๋อ แล้วจะใส่บวกทำไมก็ใส่นี่ไปเลยก็ได้ แล้วแต่ มันก็คืออันเดียวกันไหมคะ อันเดียวกัน
อันเดียวกันครับ
ฉะนั้นได้เท่าไหร่
-2,842ครับ
ถ้ามันคายหนูจะต้องออกมาได้เป็นค่าลบเท่านั้นถ้าหนูตอบมาหนูเอาตัวนี้ตั้งแล้วตัวนี้เอามาลบกูให้ผิดนะ ถ้าตัวนี้ตั้งเมื่อไหร่แสดงว่าตัวนี้กลายเป็นดูดอันนี้กลายเป็นคายมันจะออกมาเป็นบวก มันจะต้องทำให้เป็นลบเท่าไหร่นะ
2,842ครับ
2,842นะคะ ก็มาตอบเลยว่าคายพลังงานเท่ากับ 2,842 กิโลจูลต่อโมลโอเค
ครูอย่าเพิ่งบอกคะแนนนะผมเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
กรุณาไปกดเครื่องคิดเลขอีกหนึ่งรอบ ไปดูนะเอาเครื่องคิดเลขไปคลิกคลิกก่อนลูก โอเคเรื่องสุดท้ายค่ะ คือรูปร่างโมเลกุล อันนี้ไม่ติวได้ไหม ไปดูเอง จำสูตรการหารูปร่างโมเลกุลได้ไหมลูก
จำไม่ได้ค่ะ
ครูเขียนรูปร่างแล้วบอกให้ชื่นใจหน่อยได้ไหม รูปร่างพื้นฐานมีอยู่5รูป อันนี้รูปอะไรลูก
เส้นตรงครับ
ลิเนียร์ค่ะ เนียค่ะ
เก่งมากอันนี้ล่ะ
สามเหลี่ยมแบนราบ
สามเหลี่ยมแบนเหรอคะ
ขนม
สามเหลี่ยมแบนราบ รถเบนซ์รถเบนซ์รถเบนซ์ นี่รถเบนซ์เราสามเหลี่ยมแบนราบ ครูวาดขี้เหร่ก่อนวาดงามๆก็ได้นะ ปึ๊บสามเหลี่ยมแบนราบนี่นะมีสามเหลี่ยมต่อไป
ทรงสีหน้า
นี่อะไรลูก
เอ๊ะ
ขาไก่ค่ะ
<laughs>
ครูตอบตรงตัวมาก
คืออะไร ทรงสีหน้า
ตรงสีน้ำเงินค่ะ
ทรงสีหน้าค่ะเตรตระฮีโร่ ใช่ไหมอ่ะต่อไป อะไรลูก
พีระมิด
พีระมิดฐานคู่เอ้ยคู่ฐานสามเหลี่ยมค่ะ
เก่งมากกอร่มพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมต่อไป
ทรงแปดหน้าครับ
ออกตะเฮดรัลค่ะ
เก่งมากหรือทรงแปดหน้า ทีนี้คุณจะหักแขน เป็นรูปอะไร
V shape ครับ
V shape หรือ bent นะคะ bent มุมงอได้หมดต่อไป
พีระมิดฐานสามเหลี่ยม
กูหักแขนนี้ไปแล้วกูหักไปแล้วมองไม่เห็นนะพอหักไปปุ๊บมันจะมองไม่เห็นมันจะเหลืออิเล็กตรอนเดี๋ยวกูไม่เขียนเป็นรูปอะไรลูก
พีระมิดครับ
พีระมิดฐานสามเหลี่ยมค่ะ
ฐานสามเหลี่ยมอย่าลืมคำว่าฐานสามเหลี่ยมกูหักไปอีกสองแขน
V shape ครับ
V shape เก่งมากต่อไปค่ะกูหักไปหนึ่งแขน
K โพแทสเซียมครับ
ไป
ไม้กระดก
กูหักแขน
เคขาไก่ค่ะครู
ซีซอครับซีซอ
ซีซอ นี่เอากลับขึ้นมาพลิกกลับมา ซีซอนะคะ ทรงสีหน้าบิดเบี้ยวหรือไม้กระดานหก ใช่ไม่ใช่ไม้กระดกใช่ไหมพวกเราเรียกไม้กระดกใช่ไหม
S E S A W
นี่ที่มันเป็นรูปแบบนี้เคยเล่นไหมคะจุฑาภักดิ์
เคยค่ะ
แต่ก็จะมีคนนั่งอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมสองคน เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่งนะก็เรียกไม้กระดานหก หรือไม้กระดก ภาษาอังกฤษคือซีซอต่อไปกูหักสองแขน
T shape ครับ
T shape ถูกต้องต่อไปอันนี้ค่ะ กูหักไปแขนเดียว ทำไมกูวาดไม่ตรงตากูเอียง อะไรลูก
พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมค่ะ
เนี่ยเห็นไหมเราลากเส้นเจนนี้แล้วก็ทรงขึ้นไป พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมเก่งมากค่ะต่อไป
สี่เหลี่ยมแบนราบค่ะ
สี่เหลี่ยมมาลาบตัวนี้นะกูหักไปอีกหนึ่งแขน
linear ครับ
linear หรือบางทีกูไม่เขียนไอตัว lone pair ได้ไหมได้ แต่ให้เราเข้าใจนะว่าเราหักไปแล้ว นะบางทีก็ใช้วิธีการทำแบบนี้ลูกเวลาการหักแขนหักขาจะทำแบบนี้ เขาจะเอานี้วงไว้เนี่ยวงไว้วงไว้ก็แสดงว่าเหลือแค่ตรงไหนคะแค่ตรงกลาง อย่างนี้เหมือนกันเขาก็จะวงตรงนี้ไว้ นะมันก็จะกลายเป็นรูปนี้ พอหักสองแขนเขาก็จะวงตรงนี้ไว้ นะ มันก็จะกลายเป็นรูปนี้ ถูกปะอันนี้เหมือนกันวงตรงนี้ไว้ โอเคพอได้เนาะ เอาสูตรการหายังไงนะ เช่น PCl5 หายังไงนะ วิธีการหา
มีกี่ตัวแล้วก็เฮ้ย
เอาทั้งหมดทำไม
บวกกัน
เอามา ก่อนแล้วก็ลบด้วย
หนึ่งครับ
1อันเนี้ย5บวก1เป็น
หก
6
สี่
6ลบ1เหลือ
สี่ครับเอ้ยห้า
6ลบ1เหลือ5แล้วยังไงต่อหาอะตอมกลางทันทีใครเป็นอะตอมกลาง P เป็นอะตอมกลาง P อยู่หมู่ที่เท่าไหร่
ห้าครับ
หมู่ห้าครับ
P หมู่ที่ 5 P หมู่ที่5แล้วให้ Cl ไปกี่ตัว
ห้าตัวครับ
5ตัวหมดไหม
หมดครับ
หมดครับ
หมดเหลือ0แล้วเอา2ตัวนี้มาทำไมกันลูก เอามาบวกกัน แล้วนับเป็นขานับเป็นแขนค่ะ50คือกี่แขน
ห้าแขนครับ
กี่แขน5แขนค่ะ50ก็คือ5แขน โอเคเนาะอ้าวลองบอกกูสิ ClF 3เป็นรูปอะไร ใครได้แล้ว ClF 3เป็นรูปอะไรลูก เอา3เอาทั้งหมดมารวมกันเป็น
สี่
สี่เหรอคะ
สี่สาม
4ลบ 1เหลือ3
สาม
เลขข้างหลังเป็นเลขอะไร
เลขสามเอ้ยเจ็ดเจ็ดลบสามเหลือสี่ครับ
เหลือ4ที่เหลือ4ตัวแต่เราไม่เอาตัวเราเอาเป็นอะไร
เอาเป็นคู่ก็เหลือสอง
คู่ เหลือ2เป็นรูปอะไรจ๊ะ3บวก2เป็น5ถูกไหมแสดงว่ามี5แขนนะนี่5แขน ตอบเลยไหม ตอบพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยม
การสามเหลี่ยม
ตอบพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมไหม
ไม่ใช่
ไม่ตอบนะ
ต้องหักอีกครับ
เพราะให้ดูจากอะไร
ต้องหักอีกสอง
มันมี มันเราหักไปกี่แขน
สองแขน
สองแขน
หักไป 2แขนฉะนั้นเราจะหักแขนไหนลูกแขนนี้กับแขนนี้ค่ะแขนนั้นเป็นรูปอะไรจ๊ะ
T shape ครับ
T shape โอเคไหม ไหม อย่าลืมเนี่ยไอ้ข้างหลังคือตัวที่เราจะหักแขนมัน หักให้ถูก อีกแค่ตัวไหม ข้อสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไปนอนแล้ว OF 2เป็นรูปอะไร ที่แบบไวๆ2บวก1เป็น3
3 2 2ครับ
3 2 2เก่งมาก ได้ไหมจุฑาภา คนอื่นได้ไหมเนี่ย
ยังงงๆนิดหน่อยอะค่ะ
ครูไม่ได้เรียกคนอื่นต้องขอไปนะลูกคุณตามอง
ได้ลีเนียครับ
คิดง่ายๆเอานี้บวกกันกับตัวนี้อันนี้2ตัวใช่ไหมอันนี้1ตัวเป็น3 3ลบ1เหลือ2เสร็จแล้วใครคือตรงกลาง
โอครับ
O มีอิเล็กตรอนกี่ตัว
หกครับ
มี6 ถ้าจำไม่ได้ชูนิ้วขึ้นมา6นิ้ว
หกลบสองเหลือสี่
ชูมา6นิ้วนะ เสร็จแล้วไปดูตัวที่มันอะตอมล้อมรอบก็คือฟลูออรีนใช่ไหมลูกฟลูออรีนมันอยู่หมู่ที่7ฟลูออรีนหมู่7มันต้องการอิเล็กตรอนเพียง1ตัวแต่มันมาคนเดียวหรือมา2คน
มาสองคนครับ
มา2แสดงว่ามันขอออกซิเจนไป2ตัวแล้วออกซิเจนเหลือกี่ตัว
สี่ครับ
เหลือ4แต่4เนี่ยเราไม่นับเป็นตัวนะให้นับเป็นคู่4ตัวเท่ากับกี่คู่
สองคู่ครับ
2คู่ลูกจะได้เท่ากับ2ก็เลยกลายเป็น4 2 2เสร็จแล้วเราเอา2ตัวนี้ลูกมาบวกกัน2บวก2เป็น4ถูกไหม2บวก2เป็น4แสดงว่ามันต้องมี4แขนเขียนรอไว้ก่อน4แขนแบบนี้ แต่เราจะตอบเป็นทรงสีหน้าเลยไหม
ไม่ครับ
ไม่ตอบเพราะ
เราต้องตัดออกสองแขน
เราตัดออก2แขนเนี่ยตัดออก2แขนก็ตาม step แขนที่1ตัดออกไปแขนที่2ตัดออกไปจะเหลือเป็นรูปอะไรจ๊ะ
V shape
เหลือรูป V shape นั่นเอง โอเคไหม ตามนั้นโอเคไป จบแล้วอัตนัยค่ะ อัตนัย ครูก็บอกหมดแล้วนี่เรียบร้อยแล้วเอาไปดูคะแนน มาดูคะแนนไหม
อัตนัยมีสอง
อยากครับอยากครับ
อัตนัยมีสองข้อใช่ไหมครับครูจันเพญ
อัตนัยมี3อ่ะดูว่าออกอะไรมั่งนะ สูตรไอออนิกกับสูตรโคเวเลนต์มี4ข้อ สอนมาทั้งหมดเลยนี่แหละในนี้หมดเลยลูก ที่บอกว่าตั้งแต่ข้อที่1จำข้อที่1ได้ไหม
ครูครับส่งชีทที่ไอ้นี่ให้หน่อยได้ไหมครับ
อันนี้เหรอ
ใช่ครับ
ได้ สูตรไอออนิกสูตรโคเวเลนต์4ข้ออ่านชื่อ3ข้อ
ครับ
อ่านชื่อทั้งไอออนิกและโคเวเลนต์นะ3ข้อ
อ่านชื่อ10ข้อได้ไหมครับ
<laughs> แล้วก็การละลายน้ำ ที่เป็นไฮเดรชันอะไรนะ ไฮเดรชันกับแลคทิสจำได้ไหม2ข้อ การเขียนสมการของ คล้ายๆการเขียนสมการการเกิดสารประกอบที่เราชอบเรียกว่าบอนฮาร์เบอร์ ออก2ข้ออันนี้ปรนัยนะ เสร็จแล้วตะกอน ค่ะ นี่ออก2ข้อ นี่2ข้อค่ะ ต่อมาอันนี้ค่ะ ออก2ข้อ ตะกอน2ข้อ ต่อไป การเขียนสูตรโครงสร้างลิวอิสไล่ตามนี้เลย การเขียนสูตร โครงสร้างลิวอิสทั้งสูตรแบบจุดแบบเส้นลูกออกเยอะมากอันเนี้ย2 3 4 5 5ข้อ อันนี้ออกเยอะ5ข้อ พลังงานพันธะ พลังงานพันธะคือตัวไหน ตัวนี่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 อันนี้ค่ะ ปรนัยออกข้อเดียว ข้อเดียว แล้วก็สุดท้ายรูปร่างคือไม่ออกเยอะตัวออกข้อเดียว ออกง่ายๆด้วย
แบบขีดเป็นเส้นตรงมาแล้วให้ตอบเลยได้ไหมครับ
อุ้ยง่ายจริง ง่ายมากใครตอบข้อนี้ก็ได้นะ
อัตนัยปรนัยคะแนนยังไงครับครูจันเพ็ญ
อ่ะต่อไปอัตนัยเมื่อกี้ครูบอกแล้วเนาะเขียนสมการการเกิดสารประกอบ2ข้อใช่ไหมลูกรวมทั้งคำนวณด้วย แล้วก็พลังแล้วก็เรื่องนี้ครูก็ออกอีกเรื่องนี้ครูออกด้วย1ข้อแล้วก็เขียนสูตรโครงสร้างลิวอิสอีก1ฉะนั้นคะแนนนะฟังดีๆคะแนนอัตนัย คะแนนปรนัยก่อน คะแนนปรนัยค่ะปรนัยเราจะมีทั้งหมด20ข้อ20หาร2ลูกเท่ากับ10เห็นปะ ต่อไปคะแนนอัด ดูข้อเขียน เขียนให้อ่านออกเลยเด้อเขียนไม่อ่านไม่ออกครูไม่อ่านดิ มันจะมี2 3 4อันนี้มี4ข้อเนาะ4ข้อ4ข้อก็10คะแนนเลยลูก
ข้อละ2.5เลยเหรอครับ
ไม่บางข้อก็ข้อเดียวเอ้ยคน1คะแนนบางข้อก็2คะแนน
อ๋อครับ
บางข้อก็5คะแนน มันแล้วแต่ว่าความยากง่ายค่ะฉะนั้นครูอยากให้พวกเราทำตัวนี้ก่อน ทำตัวนี้ก่อนนะเพราะว่าคะแนนมันเยอะ แล้วก็ค่อยไปทำตัวนี้ลูกอันนี้ยังไงก็ได้อยู่แล้ว โอเคเนาะ
โนฮาร์เบอร์
อ้าวฟังคะแนนค่ะ ใครไม่อยู่ไม่บอกบอกได้ว่าคนอยู่ มันจะมีสอบบอนฮาร์เบอร์คราวที่แล้วจำได้ไหม กับสอบล่าสุดคือการคำนวณพลังงานพันธะเนาะบอกสองอันเลยนะคะ ครูเรียกชื่อใครอยู่ยกมือเมทวีอยู่